สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งหนองธรรมชาติครับพี่น้อง ห้วยรังแร้งครับ นะครับ ยกยอยกสะดุ้ง มื้อนี้ครับพี่น้อง แต่ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้อง ท่านในฮอดเวลาลงครับ แต่ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน นี่ครับ จะเป็นบรรยากาศเช้านี้พี่น้อง เตรียมตัวครับ รอเวลาลงครับตอนนี้ ทุกคนพร้อมกันแล้วครับ
หวานขึ้นมาเนาะ สีป่าเนาะ
เอาแล้วครับ บานพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับ บาทแรกแหกมัน โอ้ พี่น้องครับ ยกแรกครับ ยกแรก พี่น้องเต็มสะดุ้งอาญาแต่ละคนครับ
โอ้ย เหงื่อหลายโพด
เอาครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สะดุ้งนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาขาวอาญาครับ เต็มสะดุ้งอาญาครับ เบิ่งสะดุ้งนี่ต่อพี่น้อง คุณนะ เอ้ย เอาครับ เบิ่งสะดุ้งกำลังยกครับพี่น้อง เป็นยังไง โอ้ เอา หันไปหันมาหน่อยครับพี่น้อง พุ่นครับ ทางพุ่นได้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มันน่ะจะลุงเจ้าตั้งรถแตก ทำไมมันย่านเจ้า มันย่านเรา
มันยกคันมัน
มันเมื่อยแล้ว อยู่ได้ทุกคนค่ะ มันเมื่อยนะ โอ้ย เขาสิหัวขวัญละ เขาสิหัวขวัญละ
2 ทุ่ม ผู้ใหญ่บ้านให้ขึ้น 2 ทุ่ม
8 ทุ่มก็ ตาแผลเจ้าปวดว่าหันบดมือก็ว่าแล้ว
คนครับถือดีๆครับพี่น้องโด่งดังนี่
แผลเจ้าบดมือก็ว่าแล้วมื้อนี้มีคนมาปวดซอย เจ้าต้องมีคนมาปวดซอยเจ้าตัว ไปแล้วป่าควายเต้นหา มาจะมาหาไกล โอ้ยหมูฟังมาบ่หาเป็นจังไดบัดนี้
เดี๋ยวปูตัวสูงไปอีกแล้วตัวนึง
ไปเนาะขาสะดุ้ง ว่าแต่ว่าหาขาสะดุ้งข่อยมันทนไปติ โอ้มันหลายปีแล้วเนี่ย3 ปี อย่าเขาไม่ได้ดอกมันโคกมันหัก
พอแน่ตัวน้อยๆนึงก็ได้
3 ปีเลยเด้ขาสะดุ้ง บ่ได้เสียได้อีหลีว่าขามันเงามันหักซื่อ
เฝ้าเฝ้า เฝ้าแล้วเหนื่อยซะก่อน ยกขึ้นมันบิดน้ำ
เงามันหัก ปลายังอยู่นี่
ไปยังล่ะ
ลูกมันบ่
พอสองสูตรแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยจะบ่มีหยัง ตัวฟังเปล่าตัวนี้ ไม่ตีเนี่ย เก็บเขาได้ ได้ดอกมันปากจับหัวคนน่ะ
พอได้เก็บครับพี่น้อง บาทละตัวสองตัวก็มีครับบาทละพกก็มีครับ
โอ้ขันตรงแค่ขนาดอยู่ในหนองเนี่ย ได้ไม่ยังเตะละ
ตักได้หลายบาทเอา
จัก
ไม่ไม่มันละแห้งดีจะน้องกัน
อันนี้ก็ได้อยู่ครับพี่น้องครับ แต่อันท้ายเป็นทั้งหลังเพิ่นครับพี่น้อง
ละเล็บข้าวแห้งหลาย
ปลาจะกินยาที่เตียงป้านอน
โอ้สะดุ้งมันก็ได้ครับ กำลังตักครับ
บ้านป่าดอกเบี้ยทั้งของเครือคือเก่าอยู่
ตั้งเฮา บ้านตาเขาก็แลนเขาก็เจ้าขึ้นแลน เอ๊ะ นี่ละมาตึก
เนี่ยกำลังตักครับพี่น้องได้กันเรื่อยๆครับ ปลาก็ได้เรื่อยๆครับพี่น้องนะ สองสะดุ้ง โอ้ได้สุกคนครับ
ตรงนี้มันลึกกว่าหมู่ปีกายก็ได้ละหน่อยยังลึก
อ้าวมีออกก็มีครับ <laughs> นี่ครับก็พอได้เก็บครับ
นี่ที่สามเส้นไงสิค่าเนาะ
เส้นสามหรือสามเส้น
สามเส้น
ไปพี่น้องครับ ถือดีขนาดครับ
ฟังของยายจอยเนี่ยเส้นสาม นี่แม่สามเส้นตัวนี้ อ๋อตัวของเจ้านี่มันอยู่แม่สามเส้นบ่
โอ้ยสองเส้น
นี่ เป็นเจ้านี่
มันบ่หมาน
เอ้ามันก็ห่างเนาะ
โอ้ตัวนี้ก็ได้ บื้ย แต่ละบาท
ยายเดือนบ่ได้ยายเดือนบ่ได้จักโตมีแต่ห่ออย่างเดียว
อ่ะสรุปปลาบันนี้ครับพี่น้อง เต็มกระตาอันเนี้ย สิขึ้นแล้วบานนี้พี่น้องเพิ่นสิขึ้นแล้วครับนี่ เสี้ยนผู้เพิ่นได้หลาย <laughs> เมื่อยแล้วท่านได้ <laughs> เมื่อยเอาปลาเต็มกระตาแล้ว เอาจังพอกันไหมในคลิปหน้าพี่น้องครับปลาตัวงามๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม เป็นกำลังใจพี่น้องครับ ขอฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ